สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่ 26 นะครับ วันพฤหัสนะครับวันนี้วัน พฤหัสมีหวยลาวนะครับหวยลาวหวยลาวนะครับหวยลาวนะครับ หวยลาววันนี้นะ แต่ก่อนที่จะไปดูหวยลาวนะ เดี๋ยวมาสรุปหวยฮานอยเมื่อวานก่อนนะครับ ยับเหมือนกันนะ แต่คนในกลุ่มผมเข้าทุกคนนะ เมื่อวานก็ไปบริจาคชุด PPE มานะครับ ก็ เอาบุญมาฝากเนาะ นะครับเมื่อวานนี้อีเช้าถูกนะครับ เข้าไปที่10ล่างนะครับ10ล่างนะ เรื่อง10หรือ01นี่แหละ เข้านี้อีเช้านะครับ บอกแล้วว่าเน้นๆนะผมชอบมากนะเมื่อวานนะ รู้สึกว่าจะออกไปที่311ไหม31110หรือเปล่าจำไม่ได้นะแต่เข้านะ แล้วส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษออกไปที่7 739นะ739แล้วก็73แม่ทะเบียนรถแอดมินเองนะครับก็ ไปบริจาคของแท้ๆนะไม่ได้เลยนะครับก็อันนี้คือไม่ได้นะผิดนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็ ออกไปที่589นะครับ แล้วก็78นี่ครับ เข้าไปที่89นะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มก็ได้778ไปอีกนะครับ2เด้งเลยครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ VIP น่าจะหลุดนะครับ VIP น่าจะเป็น2 2 1 4 2 1นะครับแล้วก็83นะครับนี่ครับหลุดครับหลุดนะแต่ว่าแอดมินไปเจอสูตรใหม่มา ทุกคนรวยแน่นอนตัวทุกคนแน่นอนนะครับมีหวยลาววันนี้มีหวยลาวหวยฮานอย3นอยเลยนะวันนี้ผมไปไวนิดนึงนะเนี่ยมันต้องพูดมากแล้วใส่เลยดีกว่าไหม เนี่ยมาตรงนี้เลย หวย ลาว นะครับหวยลาวแล้วก็บวกด้วย หวย ฮานอย3นอย วันนี้วันที่26นะครับวันพฤหัสที่26ทับ8นะ8อยู่ยังเดือน8อยู่64นะครับ ช่องโจสองสีเด้อ เมื่อวานก็ลองใช้สูตรเดิมดิมันจะเข้าไม่เข้าจริงๆเดี๋ยวมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะนี่ผมก็มาวิเคราะห์สูตรสดๆตรงนี้เลยนะ ยังไม่ได้คิดล่วงหน้าอะไรมาเลย ทีนี้มาดูพิเศษก่อนพิเศษนะ เห็นทุกคนเนาะพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพิเศษก็ออกไปที่739นะครับแล้วก็73 739แล้วก็73นะครับก็739แล้วก็73ตัวเด่นก่อนฮะตัวเด่นนะครับตัวเด่นวันนี้แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นนะครับตัวเด่นวันนี้ก็จะเป็นเลข เด่นสุดก็จะเป็นเลข4ครับวันนี้นะครับแล้วครับแล้วก็รอง5นะครับวันนี้ผมชอบไปที่เลข5นะชอบไปที่เลข5วันนี้ขอขยับขึ้นหน่อยเลข5เด้อนะครับก็จะเป็นตัวเจาะไป ตัวเจาะเลข5ก็จะเป็น51ครับ52 53ครับ54 58 59ครับนี่ครับ3ตัวขอเขียนไว้ตรงนี้เลยนะนี่กั้นไว้งี้นะ3ตัวก็จะเป็น152ครับ158ครับ159 151ครับนี่ครับ3ตัวตรง มาแน่นอน เลข5เด้อ นี่ครับเขียนอย่างนี้โอเคเนาะ3ตัว2ตัวอยู่ในตรงนี้หมดเลย โอเคไปไวนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะไปฮานอยปกติเพราะวันนี้มันมี หวยลาวด้วยนะครับก็เลยต้องไวนิดนึงนะครับ จริงๆผมจะพยายามอัดให้มันอยู่ที่8นาทีนะ8นาทีจะอยู่ได้ไหม น่าจะได้นะ8นาที โอเคฮานอยปกติออกไปที่589 78ครับนี่ครับเมื่อวาน5 8 9 7 8ตัวเด่นนะ ตัวเด่นก็จะเป็นเลข ตัวเด่นชอบไปที่เลข7แล้วก็เลข4นะครับลอง4เด้อ ขอจับตัวรองเหมือนเดิมครับตัวรองเหมือนเดิมนะครับเลข4นะครับตัวรองเลข4ก็จะเป็นตัวเจาะ ของเรานะครับผมเปลี่ยนสูตรนะบอกทุกคนเลยครับว่าเปลี่ยนสูตรนะก็จะเป็นเปลี่ยนจากเมื่อวานนะเมื่อวานก็ถือว่าเข้านะ89นะ สูตรเดิมแต่อันนี้ผมจับลองจับสูตรใหม่ดูนะ ลองจับสูตรใหม่ก็จะเป็น40ครับ42 44 45 47 49ครับนี่สแลชไว้อย่างเงี้ย3ตัวก็จะเป็น โอ้ยโอ้ดำๆนี้ออกตัวดำๆนี่ตัวบ่เนี่ย547ครับ548 549ครับ540นะครับ เมื่อคืนลืมพูดไปเมื่อคืนก็ดาวโจรนะดาวโจรก็ปัวปัวไปนะครับปัวไป นะครับให้ไป650ออกไป550นะเสียดายแต้มเดียวเองนะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้วครับ สักวันมันต้องเป็นของเราดิ3ตัวตรงๆปุ๊บปัวปุ๊บปัว นี่ครับ โอเคมาดู VIP ครับ VIP ฮานอย VIP เมื่อวานออกไปที่421นะครับ421แล้วก็83 421 83นะครับ หาตัวเด่นตัวรองครับตัวเด่น เด่น7รอง6ไป ก็จะได้ตัวเจาะออกมาครับ ตัวเจาะของเราก็จะเป็น65 66 67 68 69แล้วก็60ครับ3ตัวก็จะเป็น765ครับ เลขพี่น้องนะ766ครับ 767ครับ760นี่ครับ เน้นได้ทุกตัวเดินเน้นได้ทุกดอก นี่ครับเน้นได้ทุกตัวครับนี่ ขี้คุยใหญ่แล้ว ทีนี้มาดูที่ทุกคนรอคอยนะครับเป็นหวยลาวพัฒนานะ หวยลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลลาวนั่นแหละนะครับวันที่26นะครับทับ8/64นะครับ นี่ครับมานี่ รัฐบาลลาววันนี้นะครับหวยออก ไม่ต้องวิเคราะห์นะครับผมรูดไปเลยนะครับรูด ฟันธงเลยนะครับว่ารูดนะครับรูดไปที่ ชอบนะชอบส่วนตัวก็จะเป็นเลข2กับเลข1นะครับ รูด2กับ1ตัวเดิมของงวดที่แล้วนะตามไปเลยนะครับ2กับ1นะครับแต่ว่าชอบมากๆก็จะเป็นเลข1นะครับก็จะเป็นตัวเจาะของเราไปนะครับตัวเจาะ 2ตัวไปนะครับเจาะ2ตัวก็จะเป็นเลข10นะครับตัวเดิมหรือเปล่านะมาตัวเดิมหรือเปล่านะครับ10อ่ะ จะเขียนลบเป็นเขียนบวกเฉยเลย10 13 15 16 17 18ครับนี่ครับ3ตัวปุ๊บปัว3ตัวปุ๊บปัวนะครับ3ตัวปุ๊บปัวก็จะเป็น413 416 417 418นะครับนี่ครับ3ตัวตรงๆนะครับ ก็ตามนี้เลยครับหวยลาวนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าผมให้เป็นยังไงนะครับก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของตัวเลขนะครับผมก็ไม่ใช่ผู้พิเศษเนาะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่า ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยผมมานั่งคำนวณ จริงๆผมจะคำนวณตอน 4 ทุ่มนะเพราะว่า ตั้งแต่ผมให้ดาวโจนส์มาเนี่ยผมก็มีเวลาเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยนั่งอัดมาก็หลังกดก่อนจะได้อัดเนี่ยก็ต้องนั่งคิดวิเคราะห์ให้ชาวบ้านเขาก่อนนะ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะ เล่นหวยอย่างมีสตินะครับ ก็ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ